Alright everyone, welcome back again to Aksorn on Learn พบกันใหม่อีกครั้งนะครับผมกับครูข้าวเหมือนเดิมนะครับผมรอบนี้เป็นคลิปที่ 3 นะครับผมของ Module 2 นะฮะรอบนี้เป็น 2C ในหัวข้อของ My Collections My Collections อ่ะมาดูกันเลยนะครับผมใน exercise 1 วันนี้นะครับผมก็เราจะเจอกับ vocabulary กันก่อนนะครับพบกับคำศัพท์ใหม่นะครับในหัวข้อตรงนี้เนาะ Countries and nationalities ประเทศและสัญชาตินั่นเองนะครับ Match the countries to the nationalities. Listen and check. What nationality are you? นะครับอ่ะ match the country to the nationalities เนาะก็จับคู่ประเทศกับสัญชาติ Listen and check อ่ะเดี๋ยวจะได้ฟังด้วยกันนะครับผมแล้วก็ตอบด้วยว่าเราเป็นสัญชาติอะไรนะครับอ่ะพร้อมแล้วฟังด้วยกัน 3 2 1 ไป
The USA, American. Russia, Russian. The UK, British. New Zealand, New Zealander. Spain, Spanish. France, French. Japan, Japanese.
ที่ฟังเมื่อตะกี้นะครับผมอาเชลชวนสังเกตตรงนี้เนาะในตัวสีฟ้าๆที่ต่อท้ายตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นหลักการในการปรับเนาะจากตัวชื่อประเทศให้มากลายเป็นสัญชาตินะครับผมอย่างเช่นข้างบนสุด American อ่ะ AN ตรงท้ายเนาะจากคำว่า America เติม N เข้าไปเติม AN เข้าไปนะครับผมให้เป็น un นะครับผม American Russia Russian นะครับเติม N ให้มันครบ IAN นะครับ British จากคำว่าอะไรเอ่ย The Britain นั่นเอง The Great Britain ก็คือเกาะอังกฤษอันยิ่งใหญ่นะครับหรือที่เขาเรียกว่า the UK United Kingdom The Great Britain ได้ทั้งคู่นะครับ New Zealand ก็กลายเป็น ER เติม ER เข้าไปเลย New Zealander นะฮะ Spain อ่ะ ISH มาอีกแล้ว The Spanish นะครับผมก็เป็น Spanish กับบางคำจะเปลี่ยนไปเลย เช่น France เป็น French ตรงนี้เนาะเติม ch นะครับผมได้เช่นกัน และสุดท้ายที่เจอบ่อย ese นะครับผมก็เช่น Japan ก็เป็น Japanese นะฮะเนาะฉะนั้น Japan Japanese the UK British นะฮะ the USA United States of America ก็เป็น American France French New Zealand New Zealander Spain Spanish Russia Russian นะครับโอเค และทีนี้มาดูในประเทศกลุ่มของเอเชียของเรากันบ้างนะครับผมเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านของเรานะครับผมอย่างแรกก่อนเอาบ้านเราเอง Thailand นะครับผมก็ต้องคู่กับ Thai Thailand and Thai people นั่นเองนะครับผม next อยู่ข้างๆกันเลยนะครับ Laos นะครับ nationality มีอยู่ 2 อันที่ใช้พูดได้เนาะนะครับผมอย่างแรกคือ LAO Lao เฉยๆนะครับผม และก็ Laotian นะฮะได้ 2 คำนะฮะ next Vietnam and Vietnamese Vietnam Vietnamese เช่นเดียวกันนะครับผม Myanmar and Myanmese or Burmese ได้ทั้งคู่นะครับ Next Singapore ลงท้ายตัว e มาอันนี้ง่ายเลยนะครับผมก็กลายเป็น Singaporean นะครับ Next the Philippines หมู่เกาะฟิลิปปินส์นะครับผมเนาะคำนี้เวลาเขียนมาเป็นสัญชาติเนาะจะต่างกันไปนิดนึง ซึ่งเขียนง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับผมคือคำว่า Filipino นั่นเองนะครับผม F I L I P I N O Filipino เขียนตรงตัวเลยนะครับ Malaysia อันนี้โคตรง่ายนะครับ Malaysian นะครับ I A N นะฮะ next Cambodia เช่นเดียวกันเหมือนข้างบนเลยก็เป็น Cambodian นะครับแถมให้ China and South Korea China นะครับชาวจีนก็เป็น Chinese South Korea South Korean นะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นชื่อของเชื้อชาติสัญชาตินะครับผมของชาวเอเชียต่างๆอ่ะแถมให้อีกสักคำหนึ่งนะครับผมเอาเป็นทวีปไปเลย ชาวเอเชียก็กลายเป็น Asian นะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะนะครับหลักการนี้ใช้กับชาวสัญชาติประเทศอื่นๆ ในทวีปอื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเค เสร็จแล้วไปต่อกัน Exercise number 2 speaking จับคู่กับเพื่อนนะครับ ask and answers questions ถามตอบถามตอบนะครับ What's this? What's this? นี่คืออะไร It's a คำนี้อ่านยากนิดนึงอ่านตามนะ sombrero sombrero ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเนาะนะครับ เป็นภาษาของ Mexican Mexican นะครับ Where is it from? It is from Mexico. It's Mexican จากประเทศเม็กซิโกเป็นของเม็กซิกันนั่นเองนะครับ It's a sombrero. Number two, it's a mask from Japan เป็นหน้ากากของเทนงูนะฮะข้อ 3 it's a pot from Romania ประเทศโรมาเนียนะครับเป็น Romanian Romanian นะครับ IAN มาอีกแล้วเห็นไหม Number four, it's a fan from Spain. Spain ก็ Spanish ISH Spanish. Mexico Mexican. Japan Japanese. Romania Romanian. Spain Spanish โอเคอ่ะทำกับเพื่อนนะครับผมลองพูดคุย อันนี้สิ่งนี้คืออะไรมาจากไหนตอบให้เรียบร้อย Exercise number 3 read and complete the sentences 1 to 4 ประโยคด้านล่างข้อ 1 ถึงข้อ 4 เอาไปเติมให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะมาดู text กันก่อนเขาพูดถึงอะไรกันบ้าง I love stuffed animals. I love stuffed animals. คำว่า stuff เนาะหมายถึงของอีกแล้วเป็นอีกคำนึงที่แปลว่าของนะครับผมแต่ว่า stuff เติม ed นี่หมายถึงว่าเอาของใส่เอาของยัดเข้าไป animals ก็คือสัตว์ก็คือตุ๊กตาสัตว์ยัดนุ่นนั่นเองนะครับ ใน text มีอยู่ว่า Hi, my name's Anne. สวัสดีฉันชื่อแอน I'm 11 years old and I'm Australian. ฉันอายุ 11 และฉันเป็นชาวอะไรเอ่ย Australian <coughs> นั่นเองนะครับ I've got a great stuffed animal collections. ฉันมีของสะสมเป็นตุ๊กตายัดนุ่นเยอะแยะมากมายเลย I've got 22 stuffed animals. มีอยู่ 22 ตัว They are from China, France, Australia, Canada and Spain. อ๋อมาจากหลายที่มาก ๆ เลยนะครับ I like stuffed animals because they are cute and brighten up my room. I'm proud of my collection. ได้คำศัพท์เยอะตรงนี้ I like stuffed animal because เนาะเพราะว่า they are cute. Cute แปลว่าน่ารักเราใช้คำนี้กันเยอะ Brighten up my room คือทำให้ห้องดูมีชีวิตชีวานะครับเนาะ I'm proud. I'm proud แปลว่าฉันรู้สึกภูมิใจนะครับ of my collection. It makes me happy. มันทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข What about you? อ่ะคุณรู้สึกไงบ้างนะครับ แล้วคุณอ่ะเป็นยังไงบ้าง What's your favorite hobby? งานอดิเรก hobby แปลว่างานอดิเรกนะครับเนาะ favorite hobby คืองานอดิเรกที่คุณชอบทำคุณชอบทำอะไร อ่านจบแล้วมาเติมประโยคด้วยกันนะครับผม 4-5 ประโยคตรงนี้นะครับ Anne is จุดจุดจุด years old. Anne is จุดจุดจุด years old อายุแน่นอนถูกไหม แล้วเมื่อกี้แอนบอกว่านางอายุเท่าไหร่อายุ She is 11 years old. And number two, Anne is from มาจากใช่ไหมครับ มาจากไหน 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 เขาไม่ได้บอกแต่ว่า น้องบอกว่า I'm Australian. Australian คือชาวออสเตรเลียฉะนั้นเราได้ประเทศแล้วไหมถูกต้องครับผม Australia นั่นเอง Anne is from Australia. There are จุดจุดจุด stuffed animals in Anne's collection. จุดจุดจุด stuffed animals คำตอบน่าจะเป็นอะไรดี There are ก็คือมีเหมือนกันเนาะนะครับ มีจุดจุดจุด stuffed animal สัตว์ยัดนุ่นใน collection ของ Anne นึกออกยังนึกออกยังติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องครับ มันคือจำนวนนั่นเองนะครับผม ซึ่งแอนบอกว่า I've got 22 stuffed animals in her collection. 22 stuffed animals in Anne's collection. Number four, they are from they ในที่นี้ก็ refer มาถึงตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือตัว stuffed animals ของ Anne นะฮะเนาะที่ในประโยคที่อยู่ถัดกันที่อยู่ถัดกันนะครับ บางทีเราจะในข้อสอบเราก็จะเจอนี้เหมือนกันเนาะก็คือว่าเป็นการถามต่อเนื่องนะครับผมถามข้อหนึ่งเสร็จปุ๊บอ่ะถามต่อมาว่าrefer ไปที่ข้อก่อนหน้านี้นะครับผมตรงเนี้ยเราจะหาคำตอบยังไงนะครับผม they ในที่นี้ก็คือตัวสัตว์ยัดนุ่นของน้องแอนนั่นเองนะครับnumber four, they are from C C อะไรเอ่ย China. They are from France. They are from อะไรอีก Australia, where she came from, of course.
And they are from Canada. And lastly, they are from Spain. จาก 5 ประเทศนั่นเองนะครับผมง่ายๆเนาะเสร็จแล้วเรามาลองเขียนของเราดีกว่าในหัวข้อสุดท้ายนะครับผม exercise 4 portfolio. Answer the questions, then write a short email about your collection, 40 to 50 words. อ่ะก็เขียนเป็นเรียงความของเราเองนะฮะเนาะเกี่ยวกับ collection ของเราเองอาจจะมีของสะสมก็ได้ หรือถ้าไม่มีของสะสมของที่เราชอบหรือของที่เราอยากได้ก็ได้นะครับ Alternatively, complete the email below with the words given นะครับ Alternatively แปลว่าหรือในทางใกล้เคียงกันนะครับ complete the email below เอาอีเมลด้านล่างเนี้ยนะครับผมเนาะทำให้เรียบร้อยแล้วก็แก้ไขจากตรงนี้นะครับผมเป็น guideline ให้เราทำนะครับเนาะประโยคที่เรามักจะมีที่เรามักจะต้องตอบนะครับผม What's your name? How old are you? อายุเท่าไหร่เวลาเขียนอีเมลนะเราการแนะนำตัวนะครับผมเหมือนเดิมนะ What nationality are you? เป็นคนสัญชาติอะไร What do you collect? Collect เนาะแปลว่าสะสม collection ก็คือของสะสมนั่นเองนะครับ Question mark การใส่ question mark การใส่ full stop การใส่ exclamation exclamation แปลว่าเครื่องหมายตกใจนะครับ and comma หลักการใช้ 4 เครื่องหมายตรงนี้นะครับ มาดูตรงที่กรอบสีส้มนะฮะนี่เนาะ full stops, exclamation marks, commas and question marks complete อ่ะใส่ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ We use a and จุดจุดจุด after affirmative and negative sentences. เข้าใจกันเนาะ We use จุดจุดจุด after หลังจากนะครับหลังจาก affirmative ประโยคบอกเล่า and negative ประโยคปฏิเสธ sentences sentence แปลว่าประโยคนะฮะอ่ะหลังจากจบประโยคทั้งหลายนั่นเองนะครับ เราใช้อะไรเอ่ย full stop นั่นเองข้อนี้ตอบ full stop นะครับ We use a and จุดจุดจุด after หลังจาก interrogative sentences อ่ะประโยคคำถามไม่ต้องบอกก็รู้ว่านี่คือเครื่องหมายคำถามแน่นอนนะครับผมก็ question mark question mark นะครับ ในข้อที่ 3 we use a and จุดจุดจุด to separate lists of items. Separate แปลว่าการแยก list of items ก็ของหลาย ๆ อย่างนะครับผมเนาะเราใช้อะไรเอ่ย comma นั่นเองนะครับผมเนาะใช้เหมือนภาษาไทยเป๊ะเลยครับผมเนาะก็สมมุติเรามีของอยู่ 5 อย่าง 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 นะครับ หลักการเหมือนภาษาไทยนะครับ และสุดท้าย sentences expressing strong feelings end with จุดจุดจุด Exclamation mark เนาะเป็นการบอกการรู้สึกตกใจการรู้สึกแบบมีความรู้สึกแปลกๆความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อะไรขึ้นมานะครับผมเนาะเราใส่เครื่องหมายตกใจลงท้ายนั่นเองนะครับ ดูในตัวอย่างทำตัวอย่างนี้ด้วยกันนะครับ เนาะเพื่อที่จะเอาไปเขียนของตัวเอง Hi มันเดี๋ยวนะ ดูตัวอย่างนี้ด้วยกันเอาอีกทีหนึ่ง มาทำตัวอย่างตรงนี้ด้วยกันนะครับผมเนาะเพื่อที่เราจะได้เอาไปเขียนของเราเองนะครับ Hi my จุดจุดจุด Sharon Sharon อ่ะขึ้นต้นโดยตัว S ใหญ่แบบนี้มาแบบนี้ ชื่อเฉพาะแน่นอนเป็นชื่อของคนชื่อ Sharon เนาะ My name's Sharon โอเค I'm 10 years old บอกอายุให้เรียบร้อยนะครับ and I'm จุดจุดจุด and I'm เป็นอะไรดีเป็นอะไรดี South African สัญชาตินะครับผมสัญชาติเนาะเป็นชาวแอฟริกาใต้นั่นเองนะครับ I've got a great จุดจุดจุด collection จุดจุดจุด collection มันต้องเป็นคำที่มาขยายคำว่า collection แน่นอนนะครับผมตรงนี้เนาะนะฮะจะเป็นคำว่าอะไรดีล่ะ มีคำว่า stamps มีคำว่า hobby interesting และมี stamp อีกอันหนึ่งด้วยอ่ะ Portugal happy and proud โอเค I've got a stamp ไม่มี s นะครับผมเนาะเพราะเป็นตัวที่มาขยายคำว่า collection I've got 200อ๋อเยอะมากเลย 200 นะครับ 200 stamps นะครับบอกจำนวนมาขนาดนี้ว่ามากกว่า 1 นะครับผม stamps มี s นะครับ They are from Britain and what else จุดจุดจุด China Germany and Chile มีอันไหนที่เป็นชื่อประเทศอีกเอ่ยตรงนี้ไงล่ะ Portugal ก็คือประเทศโปรตุเกสนะครับในภาษาไทยเนาะ I like stamps because they show จุดจุดจุด pictures show จุดจุดจุด pictures ตรงนี้น่าจะเป็นคำอะไรดีคำที่ขยายคำว่า pictures นั่นเองนะครับผม shows interesting interesting คำนี้อาจจะมาสำหรับหลายๆคนเนาะ interesting แปลว่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจได้ใช้เยอะเหมือนกันคำนี้นะครับ show interesting pictures ได้แสดงรูปที่น่าสนใจเยอะแยะนะครับ ถัดมา I'm จุดจุดจุด of my collection เคยเห็นประโยคนี้มาก่อนละ I'm proud of my collection it makes me จุดจุดจุดได้เห็นประโยคนี้มาแล้วเช่นกัน It makes me happy What about you? What's your favorite hobby? งานอดิเรกที่ชอบของคุณคืออะไร โอเค ก็ได้ตัวอย่างกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนี้ใช้เวลากับการเขียนของตัวเองนะครับผมใช้เวลากับการเขียนใช้เวลากับการทำความเข้าใจถ้าเวลาเหลือดูของเพื่อนของเราด้วยจะได้ไอเดียเพิ่มเติมนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมครูข้าวและ Aksorn On Learn ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education